โอ้สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
มันจะดู
เป็นวันที่ลมแรงหนูเดินไปลูก เป็นวันที่ลมแรงมากนะคะ ทวินนะคะ ทวิน สั่งประกาศ ส่วนใหญ่จะสั่งประกาศอ๋อสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ส่วนใหญ่จะสั่งประกาศนะคะ สั่งประกาศให้ปิดโรงเรียน วันนี้โรงเรียนปิด1วัน ไม่ให้เด็กๆออกมาข้างนอก ลมแรงใบไม้พัด ลมแรงใบไม้พัดปลิวน่ากลัวมาก พอดีว่าเราจะเดินออกไปซื้อ หวยกันนะคะ พากันเดินกันออกมา ลูกชายกลัวจะร้องให้อุ้มเห็นลมมา ใบไม้ปลิวน่ากลัวมากลมแรงทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ามาตอนนี้ก็ บ่ายแล้วนะคะ ลมก็ยังมีทั้งวันมีแดด แดดเพิ่งจะออกเมื่อเช้าทั้งฝนทั้งลมอะไรลูก อ๋อ ไม่กลัวเลย เนี่ยลมแรงเห็นไหมจู โอ้ลมแรงโอ้ ลมแรงมากเห็นไหมคะนี่ค่ะ อุ้ยหนาว ก็ใส่เสื้อหนาๆเลยวันนี้ มันก็เริ่มหนาวมาทุกวันแล้วนะคะแต่วันนี้มัน ทั้งลมทั้งความหนาว จูไม่ได้กลัวเลยนะลูกฮะ ไปเร็วเดินแล้วรีบเดินรีบกลับเร็วเดี๋ยวเผื่อฝนตกเร็ว ลมแรง ไปสิลูกเดินเร็ว แม่เดินไปแล้วจูอยู่คนเดียวนะ ได้ยินเสียงไหมเขาทำอะไรนะ โอ้ได้ยินเสียงลมไหมคะทุกคน อาจจะเสียงหนวกหูหน่อยนะ นี่ดูใบไม้ปลิวเห็นไหมนี่ นี่ดูลมน่ากลัวครับ อู้ดูหัวจูเนียร์ <laughs> ลมแรงมากเลย โอ้ย หนาว หนูใส่ถุงมือมาใช่ไหม เดียว เล่นอะไรทั้งพ่อทั้งลูกเลยเตะใบไม้เข้าหน้าวะ ดูเอามั่ง มาร์ทนะลูก พอกันเลยป้าก็แก่แล้วนะ ยังจะเตะใบไม้เนี่ยลูกทำตามเห็นไหม เนี่ยทุกคนดูลม อูน่ากลัวไปเร็วๆจูเร็วโอ้เข้าตาเลยโอ้ยเข้าตาแบบนี้แล้ว โอ้ยทวินโน่โน่โน่ โอ้ nice บางพื้นที่นะคะเขาก็ เห็นประกาศตาม Facebook บอกระวัง ให้ชาร์จ power bank บางคนก็บอกว่า ระวังนะไฟจะดับ ก็มีหลายพื้นที่ที่น่ากลัวนะคะก็หลายเขต เพราะว่าเมืองนอกไม่ ก็เหมือนบางครั้งก็เหมือนเมืองไทยบ้านเรา เมืองนอกบางทีลมมาแรงๆหมุน เอารถหอบหลังคาหอบ สิ่งของขึ้นไปเมื่อเช้าร่มหลังบ้านนะคะลืมหุบ ร่มนั่งเล่นคันใหญ่ มันถลกไปเลยลมตีพัดถลกไปเลยนะคะ โอเค ก็พามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าวันนี้โรงเรียนปิดกันเยอะส่วนใหญ่ไม่ให้เด็กออกจากบ้านไปเรียนตอนเช้าเพราะว่ามีฝนมีพายุไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลูก อ่ะจูอย่าวิ่ง no run สิลูก โอเคโอเคมาหามามิโอเคโอเค ค่ะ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  โอเคโอเค เอาสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย FC ก่อน อ๋ออ่ะบ๊ายบาย FC ก่อนสวัสดีครับ Good boy บ๊ายบายค่ะจบคลิปไว้เท่านี้นะคะพามาให้ดูบรรยากาศ ว่าลมแรงโอเคครับ